เกาหลีใต้จับตาธุรกรรมคริปโตผิดกฎหมาย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South ออสเตรเลียครับผม ก็ต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ รวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับ จะว่าเป็นเพื่อนบ้านก็ได้นะในโซนเอเชียของเรานะครับ กับเกาหลีใต้ฮะ ตอนนี้เขาจับตาดูนะธุรกรรมผิดกฎหมายด้วยนะฮะ มาดูหัวข้อข่าวกันนะฮะกับเกาหลีใต้ครับเตรียมซื้อซอฟต์แวร์ติดตามธุรกรรมคริปโตผิดกฎหมายมูลค่ากว่า 7.2 พันล้านดอลลาร์นะครับว้าวลงทุนมหาศาลเลยนะฮะ ไทยเราทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย <laughs> สำนักงานอัยการสูงสุดของเกาหลีใต้ครับกำลังมองหาแล้วก็ตรวจสอบกองทุนคริปโตที่ผิดกฎหมายครับโดยการซื้อโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่ติดตามธุรกรรมคริปโตครับตามการรายงานจากแหล่งข่าวนะครับเมื่อช่วง วันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะโปรแกรมติดตามธุรกรรมที่คาดว่าถูกใช้โดยหน่วยงานสืบสวนพิเศษด้านอาชญากรรมการทุจริตนะฮะที่สำนักงานอัยการเขตกลางกรุงโซลครับได้มอบหมาย ซึ่งกำลังตรวจสอบกองทุนมูลค่ากว่า 7.2 พันล้านดอลลาร์ครับที่ถูกโอนผ่านสกุลเงินดิจิทัลอย่างผิดกฎหมายในต่างประเทศครับมีรายงานว่าอัยการสงสัยว่าเงินที่ส่งเข้ามานั้นเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและทรัพย์สินผิดกฎหมายจากต่างประเทศครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานดังกล่าวกำลังทำงานร่วมกับ National Tax Service ครับแล้วก็หน่วยงานด้านการเงินในท้องถิ่นครับในขณะที่อัยการเนี่ยไม่ได้ระบุว่าหน่วยงานดังกล่าวใช้งานซอฟต์แวร์ของบริษัทใดแต่ว่าทางการได้ขอให้ซอฟต์แวร์จัดให้มีการตรวจสอบธุรกรรมคริปโตแบบเรียลไทม์ครับพร้อมกับเชื่อมต่อธุรกรรมระหว่างกระเป๋าเงินดิจิทัลแล้วก็กระดานเทรดให้ได้มากที่สุดครับผมหน่วยงานรัฐบาลอื่นๆเช่นสำนักงานสืบสวนกลางแห่งสหรัฐครับโดย FBI ครับแล้วก็ Europol นะครับ ได้ทำงานร่วมกับ Chainalysis ครับบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลบล็อกเชนในสหรัฐครับในการติดตามกิจกรรมบล็อกเชนที่ผิดกฎหมายครับเช่นแฮกเกอร์ชาวเกาหลีเหนือฮะทั้งนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเกาหลีใต้ก็ได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจฮะ MOU ครับกับ กระดานเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลชั้นนำ5อันดับแรกของประเทศได้แก่ Upbit Bithumb Coinone Korbit แล้วก็ GoPax นะครับ อย่างไรก็ตามครับทั้งสองฝ่ายครับจะให้ความร่วมมือในการสืบสวนอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินดิจิทัลครับการป้องกันการฟอกเงินและความเสียหายจากกิจกรรมที่ผิดกฎหมายให้กับนักลงทุนในประเทศนะครับโอ้เขาค่อนข้างจะซีเรียสนะครับเรื่องของความปลอดภัยต่างๆแล้วก็ เรื่องของธุรกรรมผิดกฎหมายฮะที่มีอยู่ในเกาหลีใต้นะครับก็ดีนะฮะป้องกันการฟอกเงินด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ช่วยให้ นักลงทุนในประเทศเนี่ยของเขาเนี่ยได้รับความปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับนี่คือการใส่ใจแล้วก็การลงทุนอย่างสูงเลยนะของทางการเกาหลีใต้นะครับก็บ้านเรายังไม่มีอะไรแบบนี้นะครับไม่มี <laughs> ก็เราก็ทำใจรอต่อไปนะฮะเหมือนที่พี่โน้ตว่าไว้ฮะ เลือกลุงตู่ก็ต้องทำใจ <laughs> นะครับ โอเคก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะช่วยอัปเดตข่าวสารรอบตัวใน โซนเอเชียบ้านเรานะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนด้วยนะฮะแล้วก็คุณสามารถ support ช่องนี้ได้เป็นทางการฮะด้วยการกด ปุ่มจอยฮะเปย์แบบรายเดือนนะฮะจะเปย์แบบ แฟน big fan super exclusive fan ก็ได้ แล้วแต่ความ ใจดีของคุณเลยนะหรือว่าจะโอนมาเป็นเงินบาทก็ได้ที่ True Money Wallet หรือว่าที่ KBank นะครับ แล้วก็โอนเป็น USDT หรือว่า BUSD ก็ได้นะ แค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้แล้วก็ copy wallet address แล้วก็โอนได้เลยนะครับผม ติดตามข่าวสารทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ แค่คุณกด subscribe กดกระดิ่งนะ ติดตามเอาไว้เลยรับรองไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์อย่างแน่นอนนะครับ กดครั้งเดียวพออย่ากดซ้ำนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ